ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอ๊ตเสรี ในรายการเกษตรอ้อยเหยาะแอะแยะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะ มื้อนี้แอ๊ตเสรีสิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นผักสาบค่ะ หรือว่าผักอีนูน อันนี้เป็นท่อนพันธุ์เนาะค่ะ สิซื้อท่อนพันธุ์มาแล้วก็มาชำเนาะค่ะเนาะ ซื้อมาประมาณ 7-8 ท่อนเนาะค่ะ บัดนี้บ่รู้สิใหญ่สิยังหรือเปล่าค่ะ ก็ปลูกไว้ผักอีนูนนี่ก็มีรสชาติหวานเนาะค่ะ เป็นผักป่า ผักสาบ บางท้องถิ่นก็เอิ้นว่าผักสาบเนาะค่ะ บางท้องถิ่นก็เอิ้นว่าผักอีนูน บัดนี้ยอดก็แซ่บค่ะ แล้วก็เพิ่นก็สิมีหน่วยพร้อม มีหน่วยกลมๆเนาะค่ะ ลวกกินกับป่นหยังซี้ บัดทีนี้ต้นเนี่ยค่ะ สิพยายามแบบว่าบ่ให้มันขึ้นสูงเนาะค่ะ สิให้มันขึ้นประมาณสักแบบว่าเก็บได้ง่ายเนาะค่ะ ก็เลยปลูกไว้ แล้วก็ปลูกไว้นี่ค่ะ ปลูกไว้ใต้ต้นมะขามเทศ เพื่อที่จะให้ต้นมะขามเทศเนี่ย ให้เป็นตัวที่เป็นค้างมันเนาะค่ะ ปกติถ้าเฮ็ดค้างก็ได้ แต่ว่าเราสิเอาต้นมะขามแปนี่ ใช้มันเกิดประโยชน์หลายด้าน เพราะว่าขามแปนี่มีประโยชน์หลายอย่างเนาะค่ะ เป็นพืชตรึงไนโตรเจน เป็นพืชตระกูลถั่ว สามารถเป็นพืชพี่เลี้ยงให้ได้ทั้งผักหวาน ต้นไม้น้อยหยังซี้ค่ะ มันดี ใบหล่นมาก็สิเป็นปุ๋ยอย่างดีเนาะค่ะ ก็เลยปลูกผักสาบนี่ ไว้ใกล้ๆต้นมะขามแป ในอนาคตก็สิว่าเอาไว้ตัดท่อนพันธุ์ เพื่อขยายพันธุ์ขาย ก็วางแผนไว้หลายอยู่ค่ะ วางแผนเลย อู้ แผนหลายคัก เกษตรอ้อยย้อยแยะ มีแต่แผนค่ะ <laughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็ซื้อท่อนพันธุ์มาชำคือกัน กำลังป่งค่ะ ยอดนี้ ก็สิขึ้นต้นมะขามแปคือกันค่ะ แล้วก็ปลูกไว้เป็นระยะระยะค่ะ สวนเกษตรอ้อยย้อยแยช่วงนี้ก็ รกจักหน่อยแล้วค่ะ ปลูกทั่วทีปทั่วแดนสมชื่อเลยค่ะ พู้น ช่วงนี้มันแล้งเนาะค่ะเนาะ ก็ไคแหน่แต่เฮามีระบบน้ำบาดาล ซ่อยพื้นที่ ชุ่มชื้นพอได้ต้นไม้ บ่เฉาตายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีก ปลูกไว้ประมาณแปดต้น อันนี้อยู่ชุดนี้อยู่ใต้ต้นมะขามแปนี่ค่ะ ใต้ต้นมะขามเทศนี่สองต้นเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง อีกว่า ปลูกไว้ไสอีกแหน่ อันนี้ก็สิเป็นรุ่น ใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยค่ะ กำลังสิทาวขึ้น สิขึ้นกับอัน ค้างแก้วมังกรเนาะค่ะ นี่แหละ ยอดผักสาบ อันข้างๆ นี่ก็เป็นผักตำลึง ก็บ่คล้ายกันค่ะ ลักษณะใบก็สิกลม กลมแบบนี้ นี่แหละผักตำลึง นี่ผักสาบเนาะค่ะ ผักอีนูน อันนี้ก็สิให้ขึ้นค้าง ขึ้นค้างนี่ค่ะ ค้างเดียวกับแก้วมังกร ปลูกไว้อยู่สี่มุมเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้อันก็บ่ทันได้ทาว บ่ทันได้ทาว แต่มันแห้งแล้งอยู่เนี่ยค่ะ ท่อนพันธุ์ ผักสาบ ปลูกไว้สี่มุมเนาะ มุมพุ้น อันนี้ก็กำลังทาวขึ้น นี่ค่ะ พอกินกับป่น นี่ค่ะ ปลูกไว้แบบผสมผสานกันไว้เนาะค่ะ อิหยังยังก็ยัง อิหยังตายก็ ตาย ว่าซั่นว่า ยายสินว่า สำหรับมื้อนี้แอ๊ตเสรีก็พามาเบิ่ง ผักสาบ ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอ๊ตเสรีแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ